สวัสดีค่ะ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อย่าลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันแปลงไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ไป หัวของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนขอแค่ถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉันขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อย่าลืมตาและได้พบเธอทุกวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่แต่นับดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ได้ลองดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบที่เธอสักหลายครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้เพลงแรกนะคะสนุกกันไหมคะ <laughs> ต้องขอบคุณงาน cosplay contest ด้วยนะคะที่ได้ ให้โอกาสมาได้ขึ้นเวทีในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้มีเพลงหนึ่งที่เตรียมมานะคะเดี๋ยวเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ เธอ เธอช่างแสนวิเศษเธอยังคงงดงาม เป็นวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันคงจะไม่อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมยังคงหวังดี โบกมือให้กันที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี แต่ เธอช่างแสนวิเศษเธอยังคงงดงาม วันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอ แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้โชคดี ฉัน จำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลา คงไม่ได้เจอ ไม่ลืมยังคงหวังดี ให้กันอีกที ลา ก่อนในทุกๆอย่างและตอนนี้ลาเธอได้สักที ลา ก่อนก็โชคดี ฉัน จำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลา คงไม่ได้เจอ ไม่ลืมยังคงหวังดี ให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกที่ดี ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้อง Wanyaa ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เสียงเพราะมากเลยสองเพลง น่าจะไม่พอแล้ว อาจจะร้องเพิ่มนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Wanyaa นะคะ
น้อง Wanyaa มาจากไหนทำอะไรอยู่คะปัจจุบันนี้
อ้อมาจากกรุงเทพเลยค่ะก็เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
อ่า อ่าฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นศิลปินหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ ก็คือ Wanyaa W A N Y แล้วก็ A สองตัวค่ะ ส่วน ไอ จี Instagram นะคะ ชื่อว่า Wanyawie ค่ะ ก็คือ W A N Y A W I E ค่ะ
อ่า ขอบคุณน้อง Wanyaa มาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้พักกินน้ำก่อน เมื่อกี้ร้องไปสองเพลงนะคะ ก่อนจะแหบนิดนึงเนาะ